ขันตุ
ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นัสสัทธาโส
เท
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภ วันตุเต
สำหรับการประกอบพิธีในการประชุมทำวัดเย็นและเจริญพุทธมนต์ รับฟังโอวาทธรรมนั้นก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว บัดนี้เราท่านทั้งหลายกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันขึ้นต้นเสียงให้ อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวาน ภะคะวันตังอภิวาเทมิ สัมวันคันโต